เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ แปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน การเงินช่วงนี้ มีกระเป๋าตังค์รั่วอย่างแน่นอน เงินออกเข้าตลอด เรื่องของการงานช่วงนี้งานยุ่งงานหนักงานหินต้องระวังหน่อย อาจจะเหนื่อยมาก เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี มีทั้งทุกข์ทั้งสุขก็ยอมยอมกันไป ส่วนคนโสดมีเรื่องให้คุณคิดในตอนนี้ปวดหัวไปหมดเลย สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินหากมีเงินเก็บอยู่ก็ดีเพราะมีรายจ่ายมาก เรื่องของการงานมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่อาจจะต้องมีปัญหาเล็กๆน้อยๆภายในองค์กร เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ความรักแน่นแฟ้น ส่วนคนโสดตอนนี้โสดไปก่อนดีที่สุด สำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงิน การเงินช่วงนี้อาจจะต้องหมดเงินไปกับการดูแลครอบครัว เรื่องของการงานมีปัญหากับการงานในต้องนี้ มีปัญหากับการงานในตอนนี้ต้องรีบแก้ไข มีอุปสรรคต่างๆเข้ามามาก แต่สุดท้ายคุณก็จะผ่านไปได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี เหนียวแน่นสร้างครอบครัวที่อบอุ่น ส่วนคนโสดมีโอกาสจะได้เจอคนที่ใช่ในอุดมคติ สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินช่วงนี้ขอให้เน้นการออมเป็นสำคัญ เพราะอีกไม่นานจะมีรายจ่ายเข้ามาแล้ว เรื่องของการงานการงานดีทุกอย่างดีไปหมดกำลังจะเข้าที่เข้าทางแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดีอึดอัดบ้างเป็นบางครั้ง ส่วนคนโสดตอนนี้ยังมีความแน่นอนและความไม่แน่นอนรวมกันอยู่ เพราะฉะนั้นคิดก่อนตัดสินใจ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินอุปสรรคปัญหาต่างๆช่วงนี้ทำให้คุณมีเงินเข้ามาและออกเข้าอย่างมีเงินเข้าเงินออกอย่างมากมาย เพราะฉะนั้นไม่ควรประมาทเด็ดขาด เรื่องของการงานการงานของคุณล้นทะลักเลยทีเดียวไม่มีเวลาพักผ่อน แม้ว่างานจะเหนื่อยจะยากแค่ไหนสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องทำให้ได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดีไม่หวานเหมือนแต่ก่อนก็ยังรักกันอยู่ ส่วนคนโสดมีโอกาสได้สมหวังในเรื่องของความรัก จะได้เจอรักแท้กับเขาสักที สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินอาจจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ควรเก็บเงินไว้บ้างเพราะมีค่าใช้จ่ายเยอะ เรื่องของการงานหน้าที่การงานของคุณเจริญก้าวหน้าช้าๆแต่มั่นคง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ส่วนคนโสดได้พบรักแท้ตามที่คุณตามหามานาน สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินโดยภาพรวมยังถือว่าการเงินของคุณดี มีเกณฑ์หมดเงินไปกับค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นทั้งนั้น เรื่องของการงานอุปสรรคต่างๆที่คุณมีทำให้คุณปวดหัวบ้างในบางครั้ง แต่สุดท้ายก็สามารถพยายามทำทุกอย่างและผ่านไปได้ในที่สุด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี มีความเข้าอกเข้าใจกัน ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักแท้ในเร็ววันนี้ ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ